สวัสดีจ้า โอ๊ยไม่ได้ tie-in ใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าก็ไม่มี แต่อยากกินวันนี้เก่งจะมากินไอศกรีม Nestle KitKat นะคะ ออกใหม่ไม่ล่าสุด คาดว่าไม่ล่าสุด
เราบ่นกันนานแล้วว่าจะกินเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน
ใช่ ใช่ ตอนแรกจะถ่ายนานแล้วคลิปเนี้ย มันไม่มีโอกาสได้กินเพราะต้องรีบกลับบ้าน วันนี้ก็ได้กินสักที มาจำนวนกิโลแคลอรี่วันนี้ สองร้อยสิบ กิโล ควรแบ่งบริโภคกินไหม ไม่ต้องแบ่งกินได้เลยเคไปฉีกนะคะ ซองนี่จะเป็นซองกระดาษนะทุกคนเนี่ย อืมปืดเลย คือรักโลกไงช่วงนี้ ไอติมก็ขนาดหนึ่งนี้ โอเคนะ ก็ใหญ่นะ เนี่ย texture ข้างนอกเนี่ย ดูเผินๆ ก็จะแบบขรุขระเหมือนกับดวงจันทร์ละกันตะปุบตะป่ำ
รู้ได้ไงว่าดวงจันทร์มันพื้นผิวขรุขระ
<laughs> บ้านมีอินเทอร์เน็ตค่ะ คือตอนนี้ข้างๆก็กินแล้ว เราก็ต้องกินบ้าง
เออ
อืม
อื้อหือได้ยินเสียงกัดอ่ะ
หวานขึ้นตา แต่อร่อย
ก็กินเหมือนกิน KitKat อะ
มันเหมือนกิน KitKat แต่ว่าเป็น KitKat แบบข้างในมีไอติมวานิลา ใช่ แล้วแบบไอติมมันอ่ะ ก็ไอติมของแบบของ Nestle โดยเฉพาะเลยอะมันคือรสชาติของเขาอะแล้วข้างนอกที่เป็นช็อกโกแลตเคลือบอะมันคือช็อกโกแลตของ KitKat อะมันแบบมาขยายแพ็กเกจมันขึ้นเว้ย
อืม
ไม่ปกติ
คือมันฟิน
ถ้าปกติละถ้าเรากิน KitKat ใช่ปะพอกัดอะมันจะเป็นเวเฟอร์
อืม อืมอืม
แต่พอกัดทีเนี้ยมันจะเป็นอุ้ยข้างในเป็นไอติมอะมันดูแบืบอืมละมุน
อ ม อ่ะข้างนอกที่มันกรึบๆเนี่ย อันเนี้ยมันจะเป็นตัววอฟเฟิลของเวเฟอร์เลยนะวอฟเฟิลมันคือตัวเวเฟอร์ของ
พี่แคท
ไอตัว KitKat ของมันอะ
อืมอืมอืมอร่อย
กินใช่ไหมอร่อยใช่ไหมแต่กล้องยังบอกอร่อยเลยเธอ ฉันบอกเลยลูกค้าเข้าฉัน ฉันกินทุกอย่างของ Nestle จริงๆนะฉันบอกเลย คือมันมันปัวมากมันปังมากของ Nestle อะอร่อยทุกคนทุกคนต้องไปตำนะสามสิบหรือยี่สิบห้า
สามสิบ
ราคาแท่งละสามสิบบาท โปรโมชั่นพิเศษสองแท่งหกสิบบาท
เหี้ยไม่ให้
ไม่ได้เหรอ หนูเปิดรายการอีกรายการเลย ขายเก่ง คู่กับถ่ายเก่ง ได้นะทุกคนเก่งบอกเลย
คือสงสารเขาจะต่อ
คือขายได้ทุกอย่าง พ่อแม่ใครขายอะไรบอกส่งมาขายให้ ตั้งแต่สตอยันนู่นอะเม็ดมะม่วงหิมพานต์กูขายให้หมดมาสรุปคือซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นเปิดตู้มาถ้าไม่มีเนี่ย เดินไปถามก่อนที่เคาน์เตอร์ เขาอาจจะแบบว่าไปเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ของอาจจะมาช้าทุกคนใจเย็นๆ มันมีอยู่เรื่อยๆ แต่บริโภคแต่น้อยนะ ไม่งั้นนะ
เมื่อวาน
คอร์สโรงพยาบาลคือแบบจองกันระนาวเลยนะ มันไม่ได้จริงๆ ไปไปขอกินก่อนละลายแล้ว bye bye ทุกคน